ก็ขออโหสิให้ลูกให้หลานให้ ลูกหลานวงศ์ตระกูลสุขุสุคนนี่ล่ะ ไปไกลๆให้ได้แต่สิ่งนี้นี่กำลังไป
กำลังมา
หันหน้าเข้าหา
อันไหนเห็นบ่
ลูกหลานมาสักการะบูชา
อันไหนบ่ดีก็ให้ไป เห็นบ่ ไปจริงๆได้เมย์ดูดิ
นี่
ไปนำกันบัด
จริงด้วยไปทีนี้
ไปสิ่งใดบ่ดีก็ไปพุ่นเด้อ
ไปละไปละ
ไปไปไป
โอ้ไปไกลๆสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม
ลง
ลอยกระทง
คนละคู่คู่ละบอ
สรุปว่าพ่อกับแม่ลอยใช่ไหม
ไม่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 
ไม่
เจ้าสองคน
อ๋อ
พ่อกับพ่อ สองคนนี่จับน้ำกัน
อ๋อโอเคโอเค
จับน้ำกัน
ฮะ เมื่อกี้
ไปรอ
ออกจากบ้านมาแม่เห็นกระทง อ่าอยู่ข้างบ้านก็เลย
จะมาจะมาลอยสระ
ร้านหมูกระทะ
ดอนคูน
หมูกระทะ
สถานที่กำเนิดเกิดอยู่ที่นี่ <laughs> ดอนคูนดอนคูนเป็นชื่อของพ่อกับแม่ยายหน่อย
อืม
ตาคุณยาย
คุณตาคุณยาย
คุณตาชื่อจริง
วันนี้จะมา
คุณตาชื่อดอน
คุณแม่ชื่อคูณคุณพ่อชื่อดอน ก็เลยเป็นร้านอาหาร ดอนคูน
อืม
วันนี้ยายหน่อยทำเกษตรจะมา แนะนำ <laughs> บรรพบุรุษของลูกหลานมา ลูกหลานมา อัน
มาแม่น้ำ
ขอขมาแม่น้ำคงคา ลูกหลานมา เยี่ยมยามถามข่าวบรรพบุรุษ มื้อนี้เป็นวันลอยกระทง สิ่งที่บ่ดีให้มันไหลไปกับน้ำ เหลือแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ในชีวิตของเฮาสิ่งใดที่บ่ดีก็ให้ไหลไปกับน้ำเด้อแม่น้ำคงคา เอ่ออันสิ่งใดที่เคยล่วงเกินทำผิดก็ขออโหสิให้ลูกให้หลานให้ ลูกหลานวงศ์ตระกูลสุขุสุคนนี่ล่ะ เด้อ
ฮึบไป
อ่ะเอาลง เอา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 กวกไปพ่อกวกไป
เออเพิ่นสิไปเองดอก
อ้าว
ไหลไปเรื่อยล่ะ
ไปไปหุ่น
คุณตาคุณยายมาเด
เด้อลูกห้ลานมาเด้อ
อ เอาเด้อ
ว่าไปนี่เอาตัว
เจริญรุ่งเรื่อง
ลงออกไปบัด
ไปที่ล่ะ <laughs> สิ่งไหนบ่ดีก็ไป ออกจากชีวิต สิ่งไหนที่ดีๆก็ไหลกลับมาหา
เอ้ยสิกลับมาอีกแล้ว
เออนั่น
นั่นนั่นนั่นกลับมาเลย
กลับมาเลยสิ่งใดดีๆกลับมา สิ่งใดที่บ่ดีก็ให้ไปไกลๆให้ได้แต่สิ่งดีนี่กำลังไป
กำลังมา
หันหน้าเข้าหา
อันไหนเห็นป่ะ
ลูกหลานมาสักการะบูชา
อันไหนบดีก็ให้ไป เห็นป่ะ ไปจริงๆได้เมย์ดูดิ
นี่
ไปนำกันบัด
จริงด้วยไปทีนี้
ไปสิ่งใดบ่ดีก็ไปพุ่นเด้อ
ไปละไปละ
ไปไปไป
โอ้ไปไกลๆเลยทีเนี้ย
ปกปักรักษาลูกหลาน แนวใด ไปสิ่งใดบ่ดีก็ให้ไปนำ
ไป
เพิ่นนั่นล่ะ
ตรงนี้เป็นสระของบรรพบุรุษ เมื่อก่อน
เด้อ
ตากับยายก็อยู่ตรงนี้
ไปกลางๆพุ่น
ตากับยายคือมาเล่น
แต่ไม่ก็เป็นนาของตาของของยายไง แต่ตอนนี้คือหลานๆก็มาทำร้านก็อยู่แล้ว
ไปไหนเนาะ ไปแดก
ก็เดี๋ยว
จ้า
คันนี้นะคะ ก็ทะเบียนคล้าย กับคันดำ
อืม หกหกศูนย์สอง คัน คันนั้นเราหกศูนย์หกสามเนาะ
อืม
คล้ายๆกัน ไม่แน่ใจว่าเคยพา เอฟ ซี เข้ามาดูหรือเปล่าข้างในนะผม
ยังไม่เคยค่ะ จริงๆข้างใน มันเป็นที่โล่งแล้วก็ข้างในก็จะมีห้องอีกสองสามห้องนะคะ
ข้างในเนี่ยตอนแรกคือ มันจะมีของเต็มหมดเลยเป็นของร้านค้า
ที่เขาเคยมาเช่า
ร้านหนึ่ง เขามาเช่าแล้วทีนี้เนี่ยตอนนั้นคือ ประเด็นคือเขาไม่ขนของออก
มันเป็นช่วงโควิดพอดี
พอไม่ขนของออกเนี่ยเราก็ไม่กล้าที่จะขนของของเขาออก เพราะว่ากลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องเอ่อ แบบว่า จะหาว่ามาขโมยของหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าก็ก็ไม่ได้มีการติดต่อมาจ่ายค่าเช่าประมาณเป็นปี
อืม
เอ่อ จนท้ายที่สุดก็เลยได้ตกลงกันเรื่อง ชดเชยค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆให้เขาไป
ค่ะ
เป็นเป็นค่าของ ตรงนี้แต่พอดีว่าเราติดต่อเขาไม่ได้เราก็เลยให้กับญาติเขาไว้
อืม
เป็นเงินจำนวนหนึ่งให้กับญาติเขาไว้ แล้วก็เอาของที่อยู่ข้างในเนี่ยออกไป แล้วก็เอาไป เอ่อเผื่อเอาไปชำระอะไรต่างๆเนี่ย ข้างในก็จะเป็นห้องเป็นออฟฟิศตัวนี้
ไม่มีใครมาอยู่นะคะ
ไม่มีใครมาอยู่
แต่ถ้าเราได้มาอำนาจบ่อยก็คงจะได้มาคลีนที่นี่ อยู่ ใช่ไหม
ใช่
มาเย็นๆนะมาคลีนเอา นี่นะคะจะเป็นห้อง ก็คือขายขายของข้างหน้า ข้างในก็จะเป็นห้อง
อืม
มาทางนี้ก็จะเป็นห้องนอน
เปิดฟงเปิดไฟได้ปะ
นี่ คือ ห้องก็คือไม่ไม่มีคนอยู่แล้วก็ไม่ได้มาทำความสะอาดด้วย เพราะว่าพ่ออยู่กับแม่กันสองคนนะคะ
ห้องน้ำก็ทำดีด้วย
เป็นอ่างคุชชี่
เดี๋ยวถ้าเมย์กับพี่เน่งกลับมาบ่อยๆ จะมาทำความสะอาดทุกเย็นอยู่พ่อ
ห้องน้ำ
มีอ่างด้วย ตอนนี้เป็นเหมือนหนังสยองนะคะ สยองขวัญ <laughs> คือถ้าเกิดทำความสะอาดแล้วน่าอยู่นี่ ให้พระมาทำบุญก่อนรอบนึง แล้วก็ <laughs> เขาเขามานั่งเล่น
เขาทำดีอยู่
ใช่ป่ะ
แล้วก็ มีฝ้าหลุมมีอะไรด้วย ซ่อมแซม
นกตาย
ห้องนอนนะคะ ห้องน้ำ ห้องรับแขก แล้วก็ตรงเนี้ยข้างหลังเขาก็จะเป็นห้องครัว ข้างหลังด้วย
อ๋อมีแอลเหรอ อะไรเนี่ย
ไฟ
ไฟไฟปรับปรับปรับได้
อ๋อ ไฟเปิดได้เปิดเปิดดีได้
ใช่ ไฟหลีได้
พามาดู ห้อง ตอนนั้นก็มีปัญหาคือ ของในนี้คือเต็มเต็มเยอะมากประเด็นคือ เราตอนที่ทำสัญญาเช่าน่ะเราไม่ได้เขียนว่าถ้าหากว่าติดต่อไม่ได้ในระยะเวลาเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย แล้วเราขอ ขออนุญาตย้ายของออกไปอะไรเงี้ยเราไม่ได้เขียนไว้ไง เราก็เลยต้องทำตามสัญญาคือไม่เข้ามาเลยเป็นปีนะ
อืม
น่าจะปีกว่าสองปีเลยที่เขาไม่ได้จ่ายค่าเช่า แล้วเขาก็หายไปเลย แต่ว่าก็จบด้วยดีนะผม เอฟ ซี จบด้วยดีคือ เราก็ได้จ่ายเงินให้เขาไป จำนวนหนึ่งเป็นค่าของที่อยู่ข้างในทั้งหมดเราก็เหมาให้
อืม
ก็หลายแสนอยู่ ให้เขาไป แล้วก็ เอ่อเขาก็จบกันแค่นั้น
อืม
เราก็ได้เอาของข้างในย้ายออก
นี่ถ้ามาทำความสะอาดนี่ต้องใช้น้ำยาพวกเชื้อราเยอะมากเลยนะ วันนี้พ่อพาบุก
บุกตะลุย
บุกบ้านเช่า
พ่อมีงูไหม จะมีงูไหม
มีงูกระโดด อันนี้ข้างหลังครัวเขานะคะ
อืม มีพวกตู้เย็นนี่อย่าเปิดนะ
ว้าย
ห้ามเปิด
<laughs> ตู้เย็นสยอง แก๊สก็มี
ไม่เปิดออกไปมันอีกที่เนี่ย
ฮะ กินยากมั้
นี่
แต่ว่าถ้ามาทำความสะอาดนะจริงๆก็มาทำความสะอาดก็ วันหนึ่งสองวันก็ได้แล้ว แต่ละ
ไม่หนูว่า ต้องประมาณอาทิตย์หนึ่งเพราะว่ามันจะมีพวก
จะเก็บงาน
เชื้อฝุ่นราอะไรพวกเนี้ยที่มันจะต้องแบบว่า
อือฮึ
มันต้องระบายอากาศนาน
นี่มี มีตู้ไม้สวยๆด้วยเมย์ดูดิ นี่สวยนะเนี่ย
ๆเนื้อดีนะ
เนื้อดีเป็นไม้สัก
ขนาดแบบว่าไม่ได้ทำความสะอาดมันก็ยังอยู่ปกติแต่ว่าเป็นไม้เนื้อแข็ง
อืม เอาไปแต่งร้านญี่ปุ่นได้เลยเนี่ย แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะ
อืม
สไตล์ญี่ปุ่นได้ของแล้วทีนี้
ส่วนพ่อพี่เหน่งนะคะก็ ยังเป็นสไตล์ ชาวนาเหมือนเดิม <laughs> ตากข้าว <laughs> พ่อก็ใช้ชีวิตแบบตากข้าวปกตินะคะ อืม พ่อบอกว่าจะตักให้เต็มตรงนี้แล้วก็จะใช้รถเครนนะคะ มายกเพื่อที่จะเอาข้าวเนี่ยไปเก็บอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งที่เป็นโกดังสีน้ำเงินเหลืองที่เป็นบ้านพี่เหน่งกับเมย์นะคะอีกหลังหนึ่ง